ครับ ครับสวัสดีพี่น้องนะครับเด้อคือเก่านะครับเด้อมื้อนี้ก็ได้ เป็นมื้อที่6นะครับเนาะวันที่6เมษายนนะครับปีนี้ไม่มีสงกรานต์ครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับเนาะครับสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับพี่น้อง FC ดูแลสุขภาพนะครับผมอาบน้ำกินข้าวเพิ่งจะเสร็จนะครับเลิกงาน วันนี้ก็เลิกดึกอีกนะครับเพราะว่าซ่อมจักรยานและมอเตอร์ไซค์นะครับ ปรับเปลี่ยนยางทุกชนิดพี่น้อง ก็ลุงของเก่าสามชัยขอกราบสวัสดีครับ นี่นะครับพี่น้อง คลิปนี้ขอใส่หน้ากากนะครับเนาะ เพราะว่าเขามาคุยกัน พี่น้องนะครับเนาะคือ ทางการนะครับพี่น้อง มันก็ ให้เฮาป้องกันตัวเองนะครับเนาะผมก็ ดึกๆมาอากาศเย็นแน่ ก็ต้องป้องกันนะครับเพราะว่า เชื้อร้ายโควิดมัน จะ มีสิทธิ์เป็นพิษตอนดึกนะครับพี่น้อง รับลุงก็ต้องป้องกันนะครับ ก็ต้องหันหน้าเขาหากันแบบใส่หน้ากากเขาหากันล่ะครับพี่น้อง เฮ็ดจังไดเนาะ มื้อนี้ผ่านไปเนาะครับเนาะ เลข ให้รูด7เนาะครับเนาะก็รูด4มันเป็น ให้7กับ6เนาะพี่น้อง6บ่เข้าเข้า7เนาะครับเนาะ ก็ที่เลขมันมา3ตัวพี่น้องเขียนคิ้วไปพี่น้อง74เนาะครับเนาะให้ไป ก็มี3ตัวนะครับที่ผมให้เบิ่งพี่น้อง ตอนต้นเมื่อวานนี่ครับ สูตรก็คือสูตรแหละพี่น้อง ลุงก็อยากแบ่งปันเนาะครับเนาะให้พี่น้องสำหรับฮานอยพิเศษเนาะครับเนาะ เมื่อวานก็เข้าเต็มๆไปแล้วนะครับเนาะพี่น้องก็คงได้เห็น นี่ครับ เด็กก็ได้เนาะ เฉียดชิวไปครับ740 746นี่ครับพี่น้อง พี่น้องคงจะเห็นนะครับผมไม่ได้โม้นะครับพี่น้องสูตรก็คือสูตรนะครับ เข้าเต็มๆนะครับแต่ว่าถ้าวิ่งได้นะครับเนาะนี่เนาะ พี่น้องคงจะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลุงของเก่านะครับสามชัยพี่น้องนี่ขอฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะผู้เข้ามาชมมาเบิ่งกัน นี่ครับผมไม่ได้โม้นะครับสูตรก็คือสูตรพี่น้อง นี่ครับ ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ว่ามันเป็น นี่ครับ มันแม่นบ่ นี่ครับ ที่ผมให้3ตัวครับเน้น74นะครับ64 46นะครับนี่ครับ560 746 740ครับให้รูด หลักร้อยถ้ารูด7ครับพี่น้อง746ครับมันดันออก744พี่น้อง ช่วงนี้จะเป็นเข่าบนนะครับข้างขึ้นแล้วเด้อครับเด้อพี่น้อง มันเป็นเลขข้างขึ้นแล้ว เพราะว่าก้อนนี้เขาล่างมาตลอดนะครับเนาะ สำหรับมือ ผู้ใดเข้ามาติดตามนะครับเด้อจะได้เห็นนะครับเด้อ ตามนี้นะครับเนาะนี่ครับ ลุงให้ไปพี่น้อง สูตรก็คือสูตรนะครับ นี่ครับวันที่5ตัวที่มีกำลังวันกันนี่นะครับ พี่น้อง เขาว่าเขาก็เบิ่งนะครับพี่น้อง ผมไม่ได้โม้นะครับ เฉียดเฉียวไปเนาะครับเนาะ ก็ยังดีครับมี74 746นะครับ ไปได้ผมก็ให้นะครับเนาะ นี่ครับ740 746ครับมี5กับ7พี่น้องหลักร้อย ผมหมายพันธงกับ4นี่ครับ0บ่เข้า6บ่มาคือเลขกำลัง บนนี่เป็น6เป็น0นะครับก็เลยนี่ครับ74พี่น้อง เห็นเนาะครับเนาะ นี่ครับ74ตรงนี้ครับ74ครับพี่น้อง นี่ครับ74 60 74 64 56ฟันไปเกือบจะเข้าเนาะพี่น้อง กลับมาตองกับพี่น้องก็คงจะต้องเข้าใจนะครับสูตรก็คือสูตรนะครับ ถูกทุกวันเป็นไปไม่ได้นะ บ่แนะนำให้ การพนันนะครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทางซื่อๆ เอามาเบิ่งเพื่อคลายเครียดก็ได้เนาะครับเนาะเบิ่งว่าแม่นดีๆตัวของเพิ่นนี่ ก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมก็ดีพี่น้อง ลุงก็แนะนำให้แค่เป็นแนวทางนะครับบ่ได้ให้งมงายเนาะครับเนาะ เพราะว่าลุงจะจับคู่เลขให้พี่น้องซุมื้อนะครับ เพื่อหวยใหญ่จะออกหวยออมสินจะให้นะครับงวด ออมสินวันที่16นะครับที่จะถึง อาจยังออกคือเก่านะครับเด้อวันที่1วันที่ 6นะครับ มีหวยออมสินนะครับเหมือนหวยใหญ่แต่ลุงจะออกให้นะครับ จับให้นะครับเด้อ จับตัวเลขน่าจะเป็นน่าจะมานะครับเนาะเว้าสู้กันฟังพี่น้อง โควิดก็เป็นจังซี่แหละครับ ต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน พี่น้อง ลุงก็บ่อยากทรมานตัวเองนะครับก็ต้องจำเป็นนะครับเนาะ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บไม่แน่นอนนะครับ กลับตัวนะครับเด้อ สำหรับ ตัวนี้ก็กลับตัวนะครับ ไปกลับนะครับเด้อ เฮ็ดไว้นะครับได้ เลขที่ออก744เลขบนออก44สองตัวนะครับเลข91ครับ เป็นเลขล่างนะครับเด้อ พี่น้องมื้อนี้ ออกไปแล้วมื้ออื่นสิไปกันต่อรูดได้บ่ ผมฝากพี่น้องไว้นะครับ เลขน่าจะมานะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน7มี8มี1มี5มี0นะครับ แต่ถ้าอยากรูดนะครับจะฟันธงได้ ก็มีโตอยู่เนาะครับเนาะลุงก็จับ จากเลขประจำวันมา เลขน่าจะเป็นอาจจะมาเนาะครับ คือนะครับเลข5ตัวครับมี8มี7มี0มี4มี3นะครับเนาะ คือเวียนคู่มันได้นะครับพี่น้อง3ตัว อาจจะอยู่ในจุดนี้นะครับเนาะ มี8มี7มี0มี4ครับ มี3นะครับ พี่น้อง มี5ตัวเลขนะครับ ใส่วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมตา ลูกจะให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางนะครับตัวนั้น ว่าให้งมง่ายนะครับเด้อ การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ อย่า งมง่าย FC แฟนเพจขอมาลุงก็ จัดให้ไปนะครับ5คู่เด็ดๆจัดเต็มครับอื่นเด็กวันจันทร์พี่น้อง น่าจะเป็นน่าจะมานะครับ43 73ครับ แล้วก็84 70 04ครับพี่น้อง เป็นไปได้นะครับเด้อ น่าจะเป็นน่าจะมา พี่น้องจับคู่ก็จะเริ่ม843นะครับ043 843ได้นะครับ743 4ยังอยู่นะครับเด้อพี่น้องแต่ว่า0จะมา บน ล่าง8กับ3พี่น้อง จะนับวันเลยครับเต็มๆครับลุงจะวงให้ครับ83ล่างนะครับพี่น้อง บน เลขหน้าจะเป็นเลขหน้าจะมานะครับ83กับ80นะครับ ล่างนะครับเด้อ บนน่าจะเป็นก็73ครับพี่น้อง บนครับ73 43ครับ พี่น้อง มี4คู่เด็ดๆนะครับเด้อพี่น้องเลข6คู่7คู่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9คู่ครับพี่น้อง ฟันเลยครับ ครับตัวกระซื้อน้อยไป ซื้อตรงๆไปเลยครับมี8มี7มี0มี4ก็แค่นี้ครับซื้อ จัดไปนะครับเต็มจัดให้พี่น้อง FC นะครับสูตรเจ้าสะดุ้งนะครับ ครับพี่น้อง สูตรนะครับ คือสูตรมีผิดมีถือพี่น้อง ครับ สูตรเจ้าสะดุ้งนะครับ เกือบไปแล้วครับมื้อนี้ เกือบเข้าเต็มๆนะครับเนาะ ตองนะครับถ้าไม่ตองเนี่ย เราว่าหัวหลุดในกระดองแน่ครับเจ้าสะดุ้งครับพี่น้อง สูตรลุงของเก่านะครับสามชัยขอฝากไว้นะ พี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับเด้อขอมาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คืนนี้ลง1คลิปนะครับก่อนออกจะลงให้อีก1คลิป นะครับพรุ่งนี้จะจัดสรุปนะครับ จะมี ตัวสรุปนะครับตอนนี้เอาไป นอนรับฝันดีสักก่อนนะครับเนาะพี่น้องนี่ครับ นี่ วันที่6นะครับ มื้ออื่นนะครับเด้อพี่น้องนี่6 เมยอนะครับ63สูตรเจ้าสะดุ้งนะครับเด้อ พี่น้องเห็นไหมครับ ใช่ครับ เลขที่หน้าที่วงไว้นะครับเด้อการันตีพรุ่งนี้ ที่ขีดให้ครับ3ตัวนะจัดหนักไปเลยพี่น้อง ฝากไว้นะครับ ถ้าจะซื้อนะครับ บ่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับเด้อ เพื่อเป็น แนวทางนะครับพี่น้อง ก็ อาจจะเป็นไปได้นะครับ403ก็ได้นะครับเนาะ304หรือว่า403นะครับ เป็นตัวเลขที่ น่าจะมานะครับวันจันทร์พี่น้อง ไปได้นะครับล่าง8กับ3บน8กับ0พี่น้อง เลขน่าจะมานะครับ70 80 84 83ครับ พี่น้อง ฝากไว้นะครับ เอาเลขน้อยตัว4ชุดเต็มๆครับ80 83 73 43พี่น้อง ไปนะครับเนาะครับขอฝากไว้แน่สำหรับคลิปนี้ ครับคืนนี้นะครับขอลาตรีสวัสดิ์นะครับเด้อ ลุงนะครับของเก่าสามชัยนะครับ พี่น้องเขามาเบิ่งกันนะครับสูตรก็คือสูตรนะครับ ถูกวิ่งผิดนะครับพี่น้องก็ฝากไว้ครับ เลขน่าจะเป็นนะครับเนาะ น่าจะเป็นน่าจะมาพรุ่งนี้ เดี๋ยวจัดสรุปให้นะครับ พรุ่งนี้ตอนสายๆจะลงให้อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะลงให้คลิปเดียวนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้อง ก่อนหลับก่อนนอนนะครับเนาะ ลงครับ ลงมาแล้ว เกือบ ทุกวันนะครับถูก ก็คือสูตรนะครับมีถือมีผิดพี่น้อง ก็สู้กันฟังอ่ะ ลงกะ ก็มีอย่างนะครับขอกล่าวเข้ามา สวัสดีครับพี่น้องผู้เข้ามาชมนะครับมาติดตามลุงของเก่านะครับทั้งเพจและทาง YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกับลุงของเก่าสามแชร์ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับลุงก็บ่มีอย่างนะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีพี่น้องนอนหลับฝันดีนะครับเด้อสุขสุขคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตรีสวัสดิ์ กับพี่กับน้องนะครับก่อนหลับก่อนนอนนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับ โดยกายวาจาจิตตังอังวันตาองค์มหาลาโภปุสิสุโตปูเชมิกายวาจาจิตตังอังวันตาองค์มหา ราชินีแม่ศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุ